มามา
เล่นยังไง
นี่นี่ ให้เป็นไฟนะ ไฟต้องลงที่ไฟแล้วก็ต้องกระโดดข้ามน้ำแข็ง
โอ๊ยตายทั้งสองเลย
เออตายคนมา
อืม
มาอย่ากระโดดกระโดดข้ามไฟแล้วก็ลงน้ำไป เนี่ยปุ่มกระโดดอยู่ตรงเนี้ย
โอเคก็ได้หนูลง
ปล่อยเด้อ ปล่อยนะ
มามามา วิฮึบ มาทางนี้ดิ
ไป
อ๋อ
เออเดี๋ยวยายไปเก็บให้ลูกเดี๋ยวยายไปเก็บให้
มามา ดูของดูของ
พี่ตายเหรอ
มึงไงตาย
เอาบ่
เฮ้ย ทางนี้เหมือนจะ
พี่โตสีไหน
ไม้ตัวสีแดงส่วนตัวสีฟ้าเป็นน้ำ เฮ้ยทำไมกูกระโดดลงน้ำวะ ไม่ยุติธรรมต่อสังคมและชีวิตจิตใจและชาวแบบ
ตายพร้อมกัน
เรือไปสักที
แก้วน้ำกินหมดแล้วซ้อนกันมานะลูกนะเดี๋ยวยายจะเอาไป
ไปไปไป สามารถลงน้ำตัวเองได้นะ
แก้วน้ำ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ให้กินหมดแล้วซ้อน
กระโดดออกมาเดี๋ยวไม่สับเอง ขึ้นไปขึ้นไปออกมาดิ ออกมาแล้วขึ้นไป
อ้าว
มามา
ลูกอย่าลืมถุงเสื้อหนูด้วย
มาไปไปไป เลยไปเลยไป ไม่สับเอง
โอ้
มามาไปเลย
เอา
เออขอโทษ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 ไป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  โดด
เอา
เอ้า กูสับอยู่แล้วมันก็ไปเองอ่ะมันดีดอ่ะ ไปเลย กระโดดไปเร็วๆ ไม่สับอยู่ เอ้ย
โอ้ย
มามา ไปเป็นคนจับนะเป็นคนจับนะ ไม่ไปเอง ไปไปไป
เอ้า อหย่างวะเนี่ยแม่งโคตรเออ
มามามา ไปไปไป
แม่งเอ้
ไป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 
ย
ไปไปขึ้นไป เร็วเร็วเร็ว
เอ้า
เอ้ย เอ้ย ไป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 
หนูสีอะไรเนี่ย
มันก็สีฟ้าไงเอ้ย ไปเลย
โด เรมี
ไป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 อย่าไปอย่าไป ไปไปไป ไป
แม่มึงบอกเดียว แม่มึงให้มาเอิญไอ้พะว่าบอก
ไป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 
ชนะ
มึงสองคน
เอ๊ะตายไปตายไป